Grand Dinner ที่พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ 6 นะครับ วันที่ 2 ธันวาคมนะครับ เวลา 20 นาฬิกา มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เชิญเลี้ยงบนพระที่นั่งจักรี มีแต่พระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายไทยและก็ต่างประเทศเท่านั้น นอกจากนั้นก็เลี้ยงที่อื่น ตอนค่ำพระบรมวงศานุวงศ์ก็เสด็จขึ้นทางอัฒจันทร์หน้าพระที่นั่งเข้ามาทางพระที่นั่งสมมุติเทวราชอุปัตินะครับ หรือว่าห้องทอง เจ้าหญิงมารีแห่งสวีเดนแต่งพระองค์งามมาก แต่งเครื่องเพชร ค่ำวันนี้สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถก็เสด็จออก สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์ก็ทอดพระเนตรเห็นข้าพเจ้า ก็รับสั่งว่าวันนี้ฉันจูงเธอ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกตรัสกับเจ้าชายอักเซล ซึ่งจูงหม่อมเจ้าสุมนมานว่าเจ้าหญิงทั้งสองคนนี้พูดภาษาอังกฤษได้ วันที่ 4 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2454 ในค่ำวันนี้เวลา 20 นาฬิกา มีเลี้ยงแบงคเวตในพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระบรมวงศานุวงศ์และก็เจ้าต่างประเทศเสด็จเข้าทางประตูสนามราชกิจ ประทับคอยที่พระที่นั่งไพศาล วันนี้แกรนด์ดัชเชสมารีก็คือเจ้าหญิงสวีเดน ทรงเครื่องมรกตพร้อมทั้งชุดงามมาก กระบังใหญ่สร้อยพระศอทั้งมงกุฎเจียระไน แล้วก็หลังเบี้ยเป็นตุ้มเม็ด โตอีกขั้นหนึ่งห้อยรอบพระศอ ตุ้มพระกาฬเข็มกลัดมรกตเม็ดใหญ่ พวกเจ้านายฝ่ายในของไทยตื่นเต้นกันมาก ทูลกระหม่อมบริพัตรเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์ก็รับสั่งถามข้าพเจ้าว่าของเราสู้เขาได้ไหม เพราะเครื่องมรกตของสมเด็จพระศรีพัชรินทรา พระบรมราชินีนาถที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงซื้อมาพระราชทาน ก็ขึ้นชื่อว่างามมาก เคยเป็นของเอมเปรสยูเจนีพระมเหสีของพระเจ้านโปเลียนที่ 3 มาก่อน เจ้าหญิงองค์นี้ได้รับมรดกจากเสด็จป้าก็คือแกรนด์ดัชเชสเซิร์ชท่านเป็นม่ายจึงสละเครื่องเพชรทั้งหมดประทานหลานองค์นี้ ได้นำเข้ามาทรงในงานบรมราชาภิเษกนี้หลายชุด จนจะพรรณนาไม่หมด เครื่องมรกตมีทั้งน้ำอ่อนน้ำแก่ นิลก็มีทั้งน้ำอ่อนและน้ำแก่เช่นเดียวกัน กระบังเพชรมี 3 อันมรกต 1 นิลน้ำอ่อน 1 นอกจากนี้ก็ยังมีแถบเพชรสำหรับทาบบนพระเกศา อย่างที่เรียกกันว่าบองโด เข็มกลัดบางอันใหญ่ แล้วก็มีสายห้อยเป็นระยะเป็นระบาย ทิ้งลงมายาวถึงบั้นพระองค์ ค่ำวันนี้เจ้าชายวิลเลียมแล้วก็เจ้าหญิง เจ้าชายเต็กแล้วก็เจ้าหญิงอลิสนะครับ แล้วก็แกรนด์ดุกมอริส คณะทูตมาเสวยที่วังสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ข้าพเจ้าต้องจูงกับเจ้าชายวิลเลียมซึ่งสูงมากกว่าเจ้าชายองค์อื่นๆ วันนี้แกรนด์ดัชเชสมารีทรงเครื่องเพชรนิลน้ำอ่อนทั้งชุด กระบังหน้างามมาก